เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ค่ะ สัปดาห์นี้วันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปรับตัวลดลงนะคะ โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนนะคะ ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงในวีคที่ผ่านมาเลยนะคะ มีแค่ฝั่งของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ ที่ปรับตัวขึ้นได้นะคะ บรรยากาศโดยรวมเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ตลาดมีความกังวล recession ค่อนข้างสูงนะคะ หลักๆนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดก็ค่อนข้างที่จะรอดูตัวเลขเงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐนะคะ ซึ่งพอตัวเลขออกมาเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็สูงกว่าคาดด้วยนะคะ ก็ทำให้หลังจากที่รายงานตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วเนี่ย ตลาดมีความกังวลว่า Fed อาจจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปถึง 100 basis point หรือว่า 1% เลยนะคะ ในการประชุมปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามากดดันตลาดในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ earning ของกลุ่มธนาคารนะคะ ส่วนใหญ่ก็ออกมาไม่ค่อยดีนะคะ อย่าง JP Morgan นะคะMorgan Stanley นะคะ ก็รายงานออกมาวันพฤหัสเนี่ยก็ต่ำกว่าคาดนะคะ ก็ทำให้หุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ ส่วน BlackRock ก็กำไรลดลงมากกว่าคาดนะคะ Wells Fargo ก็เช่นกันนะคะ มีกำไรที่ลดลง มีแค่ Citigroup นะคะ ที่มีกำไรดีกว่าคาดนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะเห็นภาพของตลาดหุ้นสหรัฐในวันศุกร์เนี่ย มีการ rebound ขึ้นมาแรงพอสมควรนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการ Fed 2 คน ซึ่งเป็นสาย Hawkish เนี่ย เขาสนับสนุนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75 basis point ในรอบนี้นะคะ หนึ่งเลยก็มีคุณ Waller นะคะ ก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าตัวเขาเนี่ยยัง support การขึ้นอัตราดอกเบี้ย 75 basis point ในรอบนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังเปิด room สำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่านั้นนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็ยังจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิดนะคะ ขณะที่ฝั่งของคุณ Bullard เองนะคะ ถ้าจำกันได้เนี่ยเขาเป็นสาย hawkish สุดๆไปเลยนะคะ เขาก็ยัง support การขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75 basis point อยู่นะคะ ก็ทำให้ในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยตลาดเริ่มมองโอกาสที่ Fed จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 100 basis point ลดลงนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยตลาดมอง chance ของการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 100 basis point เนี่ยหล่นลงมานะคะ จากตอนแรกเนี่ยตลาดมองว่ามีโอกาสถึง 80% เลยนะคะ ก็เหลือเพียงไม่ถึง 30% นะคะ นอกจากนี้นะคะในวันศุกร์ก็มีปัจจัยหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งของสหรัฐที่ออกมาดูดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกนะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคยูมิชิแกนนะคะ ก็ออกมาดูดีกว่าคาดนะคะ ถ้ามาดูในรายตลาดนะคะ ดาวโจนส์ week ที่แล้วเนี่ยลบไป 0.2% นะคะ S&P 500 ลบ 0.9 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยลบไป 1.6% นะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปนะคะ ก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะ MSCI ยุโรปเนี่ยลบไป 0.8% นะคะ ยุโรปเนี่ยนอกเหนือจากมีความกังวลเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed แล้วเนี่ยก็มีความกังวลเรื่องของการเมืองเข้ามาเพิ่มนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจากปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็เริ่มที่จะลุกลามไปเป็นปัญหาเรื่องของการเมืองแล้วนะคะ ถ้าวีก่อนเนี่ยจำกันได้คือคุณบอริสจอนสันนายกรัฐมนตรีอังกฤษเขามีการประกาศลาออกจากตำแหน่งนะคะ แล้วก็วีคที่ผ่านมาเองเนี่ย สดๆร้อนๆเลยนะคะ คุณมาริโอดากีนะคะ นายกอิตาลีก็มีการยื่นขอลาออกจากตำแหน่งนะคะ แต่ว่าประธานาธิบดีเนี่ยเขายังไม่อนุมัตินะคะ ก็ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นอิตาลีมีการปรับตัวลดลงไปต่ำสุดในรอบ 2 ปีครึ่งเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งประเด็นเรื่องของการเมืองอิตาลีเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่เราต้องจับตานะคะ ว่าจะมีความคืบหน้าต่อไปอย่างไรบ้างนะคะ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นตลาดเดียวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในวีคที่ผ่านมานะคะ ก็มีปัจจัยหนุนนะคะ จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะคะ ก็หนุนหุ้นในกลุ่มส่งออกนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยวีคที่ผ่านมาค่าเงินเยนก็ขึ้นไปแตะเกือบๆ139 เยนต่อดอลลาร์เลยนะคะ หลังจากที่เงินเฟ้อสหรัฐออกมานะคะ ก็ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นอย่างมากนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะเห็นว่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากนะคะ โดยรวมก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดกดดันอยู่บ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อญี่ปุ่นก็ขึ้นไปทะลุ 100,000 รายต่อวันนะคะ ก็สูงสุดในรอบ 5 เดือนเลยนะคะ มาดูฝั่งจีนกันบ้างนะคะ ก็เป็นตลาดที่ ปรับตัวลงแรงพอสมควรเลยนะคะ ในวีคที่ผ่านมาถือว่าปรับตัวลงแรงนับตั้งแต่ช่วงของเดือนมีนาเมษามาเลยนะคะ โดยกลุ่มที่ลากตลาดจีนลงมานะคะ ก็คือกลุ่มแบงก์ property นะคะ รวมถึง developer ด้วยนะคะ ก็เป็นผลจากความกังวลเรื่องของ repayment risk นะคะ ก็คือลูกค้าที่เขามีการซื้อบ้านไปเนี่ย มีการปฏิเสธที่จะจ่ายเงินผ่อนสำหรับบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยสร้างเสร็จช้าไม่ตรงเวลานะคะ ก็มีการออกมาประท้วงทาง developer ด้วยนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางการจีนก็มีการเรียกประชุมฉุกเฉินกับธนาคารต่างๆทันทีนะคะ เพราะว่ากังวลว่าปัญหานี้เนี่ย จะลุกลามนะคะ แล้วก็จะมีอีกคนอีกมากเลยนะคะ ที่ทำตามตรงนี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจุบันก็อาจจะยังไม่ได้มี solution ออกมาแก้ไขในทันทีนะคะ แต่ว่าก็มีการขอให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยจับตาแล้วก็คอยรายงานสถานการณ์นะคะ ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยบางธนาคารที่ อยู่ในเมืองที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็เริ่มที่จะมีการพิจารณาเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะคะ สำหรับประเด็นนี้นะคะก็ต้องบอกว่าไม่ได้กระทบต่อกองทุนของทาง Asset Plus นะคะ อย่างกองทุน SP Evo China เนี่ยหุ้นที่ลงทุนส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็น New Economy นะคะ ส่วนกอง China Bond ของเรานะคะ ก็ไม่ได้มีการลงทุนใน Junk Bond นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สบายใจได้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่กดดันตลาดหุ้นจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตัวเลข GDP ไตรมาส 2 นะคะ ก็รายงานออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนั้นเองเนี่ยจีนมีการล็อกดาวน์ไป 2 เดือนในช่วงของเดือนเมษายนพฤษภาคมนะคะ นอกจากนี้นะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวของอาลีบาบานะคะที่ถูกแฮกเกอร์เนี่ยโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวของประชาชนจีนมากกว่า 1,000 ล้านคนเลยนะคะหลังพบว่ามีการโจรกรรมข้อมูลเกิดขึ้นเนี่ยอาลีบาบาก็มีการปิดระบบการเข้าสู่ฐานข้อมูลที่รั่วไหลเนี่ยเป็นการชั่วคราวนะคะแล้วก็มีการเร่งดำเนินการตรวจสอบนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจก็กำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่นะคะ สำหรับตลาดหุ้นอินเดียนะคะ Nifty ปรับตัวลดลงไป 1.1% นะคะส่วนฝั่งของอาเซียนเองก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะ MSCI อาเซียนเนี่ยลงไป 2.3% นะคะก็ปรับตัวลดลงหมดทุกตลาดเลยนะคะก็มีแค่เวียดนามนะคะที่พอยืนได้นะคะก็บวกได้นิดหน่อย 0.7% นะคะ มาดูตลาดบ้านเราบ้างนะคะวีคที่แล้วเนี่ย volume ค่อนข้างบางนะคะเนื่องจากว่าเป็นมีวันหยุดกลางสัปดาห์นะคะเปิดมาก็มาเจอกับความกังวลเรื่องของ Fed ว่าจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะจากตัวเงินเฟ้อที่ออกมาเร่งตัวนะคะสำหรับปัจจัยที่ยังกดดันตลาดบ้านเรามาต่อเนื่องก็คือเรื่องของค่าเงินบาทที่ยังอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็ทำให้โฟลว์ต่างชาติเนี่ยยังมีการไหลออกอยู่นะคะ นอกจากนี้ก็มีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวด้วยนะคะก็ทำให้มีแรงขายในกลุ่มแบงก์แล้วก็พลังงานนะคะซึ่งต้องบอกว่า2กลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเวทน้ำหนักเยอะในตลาดบ้านเรานะคะโดยถ้าหากว่าเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยก็น่าจะส่งผลต่อการปล่อยสินเชื่อแล้วก็ความต้องการพลังงานให้ปรับตัวลดลงนะคะนอกจากนี้กลุ่มน้ำมันเองเนี่ยก็ยังถูกกดดันจากราคาน้ำมัน WTI ที่ลงมาต่ำ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยนะคะ ถ้ามาดูฝั่งของ bond yield บ้างนะคะ bond yield สหรัฐเนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นลักษณะของการเกิด invert yield curve อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่ง week นี้เนี่ยพอหลังจากเงินเฟ้อออกมานะคะก็ทำให้ส่วนต่างผลตอบแทนระหว่าง bond yield 2 ปี 10 ปีเนี่ยติดลบมากที่สุดในรอบ 20 ปีเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ก็จะเห็นว่า bond yield 10 ปีเนี่ย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวลดลงนะคะซึ่งก็ปรับตัวลดลงต่อเนื่องจาก week ที่แล้วนะคะส่วน 2 ปีนะคะหลังเงินเฟ้อออกมาก็ดีดขึ้นไปแตะ 3.16% นะคะแล้วพอปลายสัปดาห์เนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ 3.12% นะคะ ถ้ามาดู sector บ้างนะคะก็จะเห็นว่าปรับตัวลดลงในทุกกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น cyclical นะคะอย่างเช่น material energy financial consumer discretionary นะคะจากความกังวลเรื่องของ recession นั่นเองนะคะส่วนกลุ่มที่ปรับตัวลดลงนะคะแต่ว่ายังดู outperform อยู่นะคะก็จะเป็นกลุ่ม defensive อย่างเช่น consumer staple healthcare แล้วก็ utility นะคะขณะที่กลุ่ม tech ในวีคที่ผ่านมาเราก็จะเห็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นได้บ้างในบางวันนะคะ ถ้ามาดูราคาน้ำมันนะคะ WTI ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงเลย week ที่ผ่านมาลงมาเกือบเกือบ 7%นะคะ ปิดไปที่ 97 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ก็ยังถูกกดดันจากความกังวลเรื่องของ recession นะคะ แล้วก็กังวลว่าจีนเนี่ยจะมีการล็อกดาวน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้demand การใช้น้ำมันเนี่ยลดลงนะคะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย IEA ก็มีการปรับลดคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันโลกในปีนี้แล้วก็ปีหน้าลงนะคะ ส่วนทองคำนะคะ ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องเลย 5 สัปดาห์ติดต่อกันนะคะ week ที่ผ่านมาเนี่ยลบไป 2.2%นะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่แถวๆ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ก็ถูกกดดันจากดอลลาร์ที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาอีก 1%ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนบิตคอยน์นะคะ week ที่ผ่านมาปรับตัวลดลง 4.2%นะคะ ส่วนค่าเงินยูโรนะคะก็อ่อนค่าที่สุดในรอบ 20 ปีเลยนะคะ โดยปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าเทียบดอลลาร์ไปมากกว่า 10%แล้วนะคะ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะ แน่นอนว่าคือเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ มาดูเงินเฟ้อสหรัฐกันนะคะ เงินเฟ้อสหรัฐในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ออกมาสูงกว่าคาดนะคะ year on year ออกมาอยู่ที่ 9.1% นะคะ สูงกว่าคาดที่ 8.8%แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 8.6%นะคะ ส่วน month on month หรือว่าเทียบรายเดือนนะคะ ก็ออกมาสูงกว่าคาด แล้วก็สูงกว่าเดือนก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หลักๆเนี่ยถ้าเรามาดูจากรูปซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยเร่งตัวขึ้นจากในส่วนของ service นะคะ โดยเฉพาะในหมวดที่เป็นที่พักอาศัยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดเป็นราว 1 ใน 3 ของน้ำหนักในตะกร้าเงินเฟ้อเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นจากราคาพลังงานแล้วก็ราคาอาหารด้วยนะคะ ขณะที่ในกลุ่มที่เป็นสินค้าบริโภคเนี่ยราคามีการปรับลดลงนะคะ ซึ่งหลังจากที่เงินเฟ้อออกมาเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าตลาดก็มีการมองโอกาสที่เฟดเนี่ยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปถึง 100 basis point เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าพอปัจจุบันเนี่ย คณะกรรมการเฟดหลายท่านก็ยังสนับสนุนการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75 basis point นะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยมองโอกาสตรงนี้ลดลงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องบอกว่าคณะกรรมการเนี่ยก็ยังเปิด room สำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 100 basis point ได้อยู่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณของตัวเลขทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ สำหรับประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยติดต่อกัน 4 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็พอดูที่ไส้ในเองเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นของราคาในหลาย ๆ หมวดสินค้าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าฐานช่วงของปีก่อนเนี่ยจะเริ่มปรับสูงขึ้นแล้วก็ตามนะคะ ก็ทำให้เรามองว่าแนวโน้มของเงินเฟ้อเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะ ทั้งจากประเด็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนที่กระทบกับราคาพลังงานอาหารด้วยนะคะ รวมถึงปัญหาในเรื่องของ supply side ที่ยังไม่คลี่คลายชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้กลับไปที่เป้า 2% ของ Fed ได้เร็วๆนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเห็นตลาดมีความกังวลเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed ได้อยู่ตลอดทั้งปีนี้นะคะ ทีนี้ถามว่า scenario ไหนบ้างนะคะที่ Fed เนี่ยจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปถึง 100 basis point นะคะ 1 นะคะ อย่างเช่นกรณีที่ราคาน้ำมันเนี่ยกลับมาเร่งตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ 2 นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจร้อนแรงนะคะ ซึ่งเคสนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ เนื่องจากว่าเราเห็นแล้วว่าสัญญาณของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มที่จะชะลอตัวลงนะคะ 3 ก็คือประเด็นเรื่องของ supply disruption เนี่ยแย่ลงหรือว่ายังไม่ดีขึ้นนะคะ อาจจะทั้งจากสงครามรัสเซียยูเครนหรือว่าจีนเนี่ยมีการกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากตัวเลขเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราก็จะต้องติดตามประเด็นต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งจะมีผลต่อตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed นะคะ สำหรับประเด็นถัดมานะคะที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือเศรษฐกิจจีนนะคะในไตรมาส 2 รวมถึงตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจในเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ GDP ไตรมาส 2 ของจีนนะคะ ออกมาขยายตัวอยู่ที่ 0.4% year on year นะคะ ก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาดที่ 1.2% อย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ชะลอตัวลงจากไตรมาส 1 ที่ 4.8% ด้วยนะคะ ถ้ามาดู Q on Q หรือว่าเทียบรายไตรมาสนะคะ GDP เนี่ยหดตัวที่ 2.6% นะคะ ไตรมาสก่อนเนี่ยอยู่ที่ 1.4% นะคะ GDP ที่ออกมาแย่กว่าคาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผลจากการใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างเช่นในเมืองสำคัญอย่างเซี่ยงไฮ้ในเดือนเมษายนพฤษภาคมนะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามถ้าเรามาดูตัวเลขกิจกรรมทางเศรษฐกิจเดือนมิถุนายนนะคะ โดยรวมก็จะเห็นว่าฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มมีการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเนี่ยก็ฟื้นตัวดีขึ้นทั้งหมดนะคะ สำหรับมุมมองเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะคะ GDP ไตรมาส 2 เนี่ยเราจะเห็นว่าออกมาต่ำกว่าคาดมากนะคะ ประกอบกับไตรมาส 1 นะคะขยายตัวแค่ 4.8% นะคะ ซึ่งถ้าหากว่ารัฐบาลจีนเนี่ยอยากจะให้ GDP ของจีนปีนี้เนี่ยโตได้ตามเป้าที่ 5.5% เนี่ย แปลว่า GDP ในไตรมาสที่เหลือก็คือไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เนี่ยจะต้องขยายตัวได้เฉลี่ยประมาณ 8% เลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะคะ ทั้งนี้เนี่ยปัจจุบันถ้าเรามาดูจำนวนผู้ติดเชื้อในจีนเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะคะ โดยในเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยมีผู้ติดเชื้อปัจจุบันนะคะประมาณ 40-50 รายต่อวันนะคะ ซึ่งยังมีจำนวนที่ไม่มากนักนะคะทำให้เรามองว่าทางการจีนเนี่ยถ้ากังวลเรื่องของเศรษฐกิจก็น่าจะต้องใช้ท่าทีที่ระมัดระวังมากขึ้นนะคะในการดำเนินนโยบายควบคุมนะคะเพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากนักนะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยก็ยังเป็นความเสี่ยงที่ยังจะต้องจับตาอยู่นะคะ ซึ่งทำให้ในระยะข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าทางการจีนก็ยังจะต้องดำเนินนโยบายที่ผ่อนคลายมากขึ้นต่อไปเพื่อที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจเนี่ยโตได้ตามเป้าหมายนะคะ ซึ่งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางการจีนเนี่ยน่าจะออกมาก็น่าจะเน้นไปที่ในเรื่องของการกระตุ้นทางการคลังโดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ฝั่งของสหรัฐนอกเหนือจากตัวเลขเงินเฟ้อแล้วนะคะ ก็มีตัวเลข Initial Jobless Claim นะคะ ก็ออกมาสูงขึ้นแล้วก็สูงกว่าคาดนะคะสำหรับเงินเฟ้อผู้ผลิตหรือว่า PPI นะคะ ก็ออกมาสูงกว่าคาดเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนตัวเลขนำเข้าส่งออกเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ออกมาชะลอลงนะคะ ส่วนยอดค้าปลีกเนี่ยดูดีนะคะ ก็กลับมาเป็นบวกได้หลังจากที่เดือนก่อนติดลบนะคะ ฝั่งของจีนนะคะ ตัวเลข Import ยังออกมาไม่ค่อยดีนะคะ ส่วนตัวเลข Export ก็เพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 5 เดือนเลย ก็เป็นการสะท้อนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ ส่วน GDP ไตรมาส 2 นะคะ อย่างที่เรียนไปก็ออกมาต่ำกว่าคาด แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจจีนเดือนมิถุนายนก็ออกมาฟื้นตัวดีขึ้นทั้งหมดอย่างที่เรียนไปนะคะ ส่วนฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ ก็มีเงินเฟ้อผู้ผลิต PPI นะคะ ออกมาสูงกว่าคาดที่ 9.2% นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเดือนก่อนเนี่ยอยู่ 9.3% ก็ถือว่าชะลอลงเล็กน้อยนะคะ ส่วน ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ ก็ออกมาตัวต่อเนื่องนะคะ สำหรับประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะคะ วันพุธพฤหัสก็จะมีการประชุม BOJ นะคะ วันพฤหัสมีการประชุม ECB นะคะ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยตลาดก็จะจับตาที่การรายงานผลประกอบการนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มแบงค์ที่เหลือนะคะ อย่างเช่น Goldman Sachs Bank of America นะคะ แล้วก็บริษัทอื่นๆ อย่างเช่น Netflix Tesla แล้วก็ Twitter นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์นี้นะคะ ฝั่งของสหรัฐหลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขบ้านนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลข PMI เบื้องต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนยุโรปนะคะก็มีตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนนะคะ มีตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีตัวเลข PMI นะคะ ทางภาคการผลิตภาคบริการเบื้องต้นเดือนกรกฎาคมนะคะส่วนฝั่งของจีนนะคะ มีการตัดสินใจในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย Loan Prime Rate วันที่ 20 เช่นเคยในทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีตัวเลขนำเข้าส่งออกเดือนมิถุนายนนะคะ รวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อที่จะรายงานออกมา ในส่วนของกองทุนแนะนำนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยเรายังคงคำแนะนำเหมือนกันกับสัปดาห์ก่อนนะคะ ในส่วนของ Accumulate Buy หรือว่าทยอยสะสมนะคะ ปัจจุบันเราแนะนำด้วยกัน 2 กองทุนก็คือ ASP Evo China และ ASP Power นะคะสำหรับ ASP Evo China นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมากองทุนก็มีการปรับตัวลดลงประมาณ 3.6%นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับตลาดเนี่ยก็ถือว่ากองทุนก็ outperform ตลาดอยู่นะคะ ซึ่งในส่วนของภาคอสังหาที่กำลังมีประเด็นในปัจจุบันและทำให้ตลาดเนี่ยมีการปรับตัวลดลงในวีคที่ผ่านมานะคะ กองทุนก็ไม่ได้มีการลงทุนในส่วนนั้นนะคะ หลักๆเนี่ยกองทุนเป็นการลงทุนในส่วนของหุ้นกลุ่ม New Economy นะคะ ซึ่งในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเราก็มองภาพของเศรษฐกิจจีนอย่างฟื้นตัวนะคะ จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ASP Power นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีการเพิ่มสัดส่วนหุ้นในกลุ่ม China Clean Energy แล้วก็ China EV and Battery เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนก็จะได้รับประโยชน์จากการกลับมาของเศรษฐกิจจีนในช่วงที่เหลือของปีนะคะ สำหรับในส่วนของ Trading Buy นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำการลงทุนใน SPJSC นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนหุ้นญี่ปุ่นที่มีความ High Conviction นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มองว่าญี่ปุ่นก็น่าจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของค่าเงินเยนที่อ่อนค่าสุดในรอบ 24 ปีนะคะ รวมถึงนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายของ BOJ รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะตามมานะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02 672 1111